ทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่กันนะคะ เป็นสกุชชี่สามอันนะคะเพิ่งซื้อมาเลยเดี๋ยวเราไปดูชิ้นเล็กกันก่อนเลย ชิ้นเล็กก็จะมีเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เป็นรู้เป็นมาการองนะคะ ถ้าใครรู้ก็ให้ เอ่อไอ้นั่นด้วยนะบอกด้วยนะใต้คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ
เข้าไหม
อันต่อไปนะคะก็จะเป็น แพนด้าบอยค่ะ หน้าแลบลิ้นนะคะ อันนี้สี่สิบบาท มากระลองอันนี้นะคะ เห็นมันน่ารักดีก็เลยซื้อมาอันนี้นะคะยี่สิบบาท ไม่ใช่ของแท้นะ ต่อไปนะคะเป็นอะไรนะ
โดริโต
เป็นโลโทรินะคะ ราดอันนี้ด้วย
ช็อกโกแลต
ราดช็อกโกแลตด้วย แล้วก็เป็นตัวโทริอยู่ข้างในนี้ เราชอบมัทฉะนะคะ เลยซื้อสีมัทฉะมา ตอนนี้เราก็ชอบมาก็เลยอันนี้ให้ ค่ะก็หมดไปแล้วนะคะ สกุชชี่ทั้งสามอันเลยนะคะ ก็บางครั้งนะคะก็หายากอะบางอันก็หาง่ายนะคะ
แล้วหายากที่สุดมีสองอัน
วันนี้นะคะ ก็ อันไหนคะ อันนี้ใช่ไหมคะ
หายากที่สุดมีสองอันเอ๊ะข้างบน เยอะ
อันนี้ก็หายากนะ เพราะว่า ถ้าถ้าเป็นของของหายากก็จะเป็นของแท้ส่วนวันนี้ค่ะหนึ่งนาทีวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย